จะเป็นเช่นไร เมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ตั้งข้อกังขาต่อเหล่าทวยเทพ และลุกฮือขึ้นต่อต้านเทพเจ้า สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง ClashOfTheTitans สงครามมหาเทพประจันบาน เป็นหนังในปี สองพันสิบ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ท่ามกลางมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ ชายชาวประมงได้พบกับหีบปริศนา ในนั้นมีร่างของหญิงสาวที่ไร้ลมหายใจ กำลังโอบกอดลูกน้อยของเขา นามของเด็กผู้นี้คือเพอร์ซิอุส ชาวประมงเลี้ยงดูเพอร์ซิอุสจนเติบใหญ่ เมื่อพวกเขากำลังล่องเรือเพื่อจับปลา พวกเขาได้พบเห็นทหารจากอากอสกำลังทำลายเทวรูปขนาดใหญ่มหึมาของเทพเจ้าซูสเพื่อเป็นการประกาศสงครามต่อต้านเทพเจ้า เมื่อเทวรูปถูกทำลายลง ได้มีปีศาจออกมาโจมตีพวกทหาร ปีศาจเหล่านั้นได้หลอมรวมกันกลายร่างเป็นเทพเจ้าเฮดิส เทพผู้โหดเหี้ยมจากยมโลก เฮดิสได้โจมตีเรือของเพอร์ซิอุสจนทำให้เรือของเขาอับปางลง เพอร์ซิอุสรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว เขาลอยเคว้งคว้างอยู่กับซากเรือที่อับปาง ที่โอลิมปัส เทพเจ้ากำลังหารือกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และการแข็งข้อของมนุษย์ เทพเฮดิสได้ปรากฏตัวขึ้น และทำท่าทีอ่อนน้อม เพื่อขอเป็นผู้กำราบพวกมนุษย์ เพื่อทำให้พวกเขากลับมาสรรเสริญเทพเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ซูสก็ตอบรับคำขอของเขา เพอร์ซิอุสได้รับการช่วยเหลือและนำตัวมายังอากอส ทหารพวกนี้กำลังจะไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เคเฟียส และราชินีแคสซิโอเปีย พระราชา พระราชินีของพวกเขา ผู้ออกคำสั่งให้ทำลายวิหารและเทวรูปแห่งเทพเจ้า เพอร์ซิอุสก็ถูกนำตัวมาที่นี่เช่นกัน ราชินียั่วยุและโอ้อวดต่างๆนานา พร้อมทั้งกล่าวว่าบุตรของตน เจ้าหญิงแอนโดรเมดาเป็นที่งดงามกว่ามนุษย์และเทวีทั้งปวง เทพโอลิมเปียนควรจะอิจฉานาง ตอนนี้เราคือเทพเจ้าแล้ว ทันใดนั้นได้มีเพลิงดำปรากฏขึ้นกลางท้องพระโรง พวกทหารถูกดูดเข้าไปภายในและเสียชีวิตในทันที เว้นแต่เพอร์ซิอุสที่ไม่โดนดูดเข้าไป เฮดิสปรากฏกายจากกลุ่มเพลิงนั้น และรู้ได้ทันทีว่าเพอร์ซิอุสเป็นมนุษย์ครึ่งเทพ เพอร์ซิอุสเห็นใบหน้าของคนที่ฆ่าชีวิตครอบครัวของเขา จึงกระโจนเข้าใส่ แต่เฮดิสเพียงแค่โบกมือ ร่างของเพอร์ซิอุสก็กระเด็นกระดอนลอยไปชนกับฝาผนัง เฮดิสมอบความชราให้แก่ราชินีผู้กำเริบต่อเทพเจ้า และบอกว่าในสิบวันเมื่อเกิดสุริยะคราสจะปลดปล่อยเดอะคราเคน อากอสจะถูกลบออกจากพื้นที่โลก นอกจากจะสังเวยชีวิตเจ้าหญิงแอนโดรเมดาให้เดอะคราเคนจะเลือกถูกทำลาย หรือสังเวยเพียงหนึ่ง เฮดิสได้หันไปทางเพอร์ซิอุสและกล่าวต่อว่า นี่คือเจตจำนงของซูส เจตจำนงของบิดาเจ้า ทุกคนจึงรู้ว่าเพอร์ซิอุสเป็นบุตรของซูส เป็นมนุษย์ครึ่งเทพ เพอร์ซิอุสถูกนำตัวไปจองจำ มีหญิงสาวนางหนึ่งได้มาเยี่ยมเขาในคุก ไอโอ สาวงามปริศนา นางถูกคำสาปจากเทพเจ้า ให้ไม่มีวันแก่ชรา เมื่อครั้งอดีตที่นางไม่ยอมเป็นนางบำเรอให้เทพเจ้า จึงทำให้นางต้องทนเฝ้าดูคนที่รักตายจากไปทีละคน ไอโอได้เล่าถึงชาติกำเนิดของเพอร์ซิอุส มันเกิดขึ้นเมื่อครั้งกษัตริย์อะคริเซียสนำกำลังโอบล้อมโอลิมปัส ซูสเลือกที่จะลงโทษอะคริเซียสโดยการแปลงกายเป็นกษัตริย์อะคริเซียสและเข้าสู่ห้องบรรทมของพระชายาขณะหลับไหลอะคริเซียสคลุ้มคลั่งด้วยโทสะและสั่งประหารพระชายา รวมถึงลูกที่เกิดจากซูสด้วยการจับขังในหีบไม้และทิ้งลงทะเล แต่เพอร์ซิอุสก็คือเด็กคนนั้นที่รอดมาได้ เพอร์ซิอุส ถามไอโอถึงวิธีการต่อสู้กับเฮดิส ไอโอจึงบอกกับเขาไปว่าเฮดิสจะอ่อนกำลังลงหากเดอะคราเคนพ่ายแพ้ และวิธีกำจัดเดอะคราเคนนั้น มีเพียงแม่มดรีเจียนเท่านั้นที่รู้ กษัตริย์จึงสั่งให้ทหารออกเดินทางไปกับเพอร์ซิอุสเพื่อค้นหาผู้หยั่งรู้ เมื่อพวกเขากำลังจะออกเดินทางจากเมือง ก็ได้มีนายพรานสองคน อาสาจะออกเดินทางไปกับพวกเขาด้วย เฮดิสไปหาอัคริเซียสที่ตอนนี้กลับกลายเป็นปีศาจร้าย คาลิบอสเพื่อวางแผนกำจัดเพอร์ซิอุส และแก้แค้นเทพเจ้าซูสเขามอบพลังให้กับคาลิบอสและให้คาลิบอสไปจัดการกับเพอร์ซิอุสส่วนตัวเขานั้น จะทำลายซูสด้วยตัวเขาเอง ในช่วงพักระหว่างเดินทาง ดราโก้หัวหน้าทหารได้สอนการต่อสู้ให้เพอร์ซิอุสและทดสอบเขา เพอร์ซิอุสเอาชนะดราโก้ได้ และได้รับการยอมรับจากทุกคน เขารู้สึกถึงบางอย่าง เมื่อเขาเดินเข้าไป ปรากฏว่าเป็นของขวัญจากเทพประทาน ดาบที่สร้างขึ้นบนโอลิมปัส แต่เพอร์ซิอุสไม่ยอมรับมัน และเดินหนีไป ดราโก้ที่ตามมาเจอจึงเก็บดาบนั้นไว้ และให้ทหารสองนายไปตามเพอร์ซิอุสกลับมา เพอร์ซิอุสไปเจอกับม้าเพกาซัส ไอโอที่ตามมาจึงกล่าวว่า ไม่เคยมีบุรุษคนไหนเป็นนายของมัน สิ่งนี้แสดงว่าเทพเจ้ากำลังมองเราอยู่ เพอร์ซิอุสกำลังชื่นชมกับม้าเพกาซัส ทันใดนั้นได้มีเสียงกรีดร้องของเหล่าทหารที่ออกตามหาเขา เพอร์ซิอุสตรงไปยังเสียงนั้น เขาเจอคาลิบอสกำลังสังหารทหารพวกนั้นอยู่ เขาเข้าต่อสู้กับคาลิบอส แต่คาลิบอสกัดเข้าที่แขน ทหารทั้งหมดมารวมตัวกัน ดราโก้ตัดแขนของคาลิบอสได้ คาลิบอสจึงวิ่งหนีไป พวกเขาไล่ตามคาลิบอสไปจนถึงกองซากหิน แต่มือที่ขาดกับรอยเลือดของคาลิบอสกลับกลายเป็นแมงป่องยักษ์เข้าโจมตีพวกเขา ทำให้คาลิบอสสามารถหลบหนีไปได้ พวกเขาเสียกำลังทหารไปมาก สู้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักที ในตอนที่พวกเขากำลังจนมุม จิน ปีศาจแห่งทะเลทรายก็โผล่มา พวกมันมีเวทมนต์ทำให้แมงป่องหยุดโจมตีพวกเขาได้ เวลานั้นเพอร์ซิอุสได้ล้มลง เขาโดนพิษของเฮดิสตอนที่คาริบอสกัดเขา ดราโก้ จึงบอกให้เขาสวดขอพรจากเทพเจ้าซูสพ่อของเขา แต่เพอร์ซิอุสปฏิเสธการช่วยเหลือจากเทพเจ้า คืนนั้นเพอร์ซิอุสเจ็บปวดทรมาน จินเข้ามายังกระโจมของเขา และเสกไฟสีฟ้าขึ้นมาเพื่อรักษาเขา เพอร์ซิอุสกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พวกทหารจึงเข้าใจผิดว่าจินจะมาทำร้ายเพอร์ซิอุสจึงเข้าโจมตี ไอโอที่สื่อสารกับจินได้ จึงบอกสิ่งที่จินพูด พวกจินรอคอยที่จะปลดแอกจากเทพเจ้า การจะช่วยเพอร์ซิอุสได้นั้น เราจะต้องร่วมมือเป็นหนึ่ง เพอร์ซิอุส ออกมาจากกระโจม แผลของเขากำลังสมานตัว พวกทหารจึงเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด วันรุ่งขึ้น พวกจินควบคุมแมงป่องยักษ์ เพื่อใช้เป็นพาหนะในการเดินทาง ทำให้พวกเขา มาถึงยังที่อยู่ของพวกแม่มดสตีเจียน เพอร์ซิอุสแย่งดวงตาของพวกนางมาได้ และขู่จะโยนทิ้งลงหน้าผา พวกนางจึงยอมบอกวิธีกำจัดคราเคน โดยต้องใช้พลังของเมดูซ่า ซึ่งอยู่อีกฟากของแม่น้ำแห่งความตาย แต่เมื่อพวกเขากำลังจะเดินทางออกจากที่นั่น พวกแม่มดจึงบอกคำพยากรณ์อีกข้อในการเดินทางครั้งนี้ เพอร์ซิอุสจะต้องตาย แต่เพอร์ซิอุสหาสนใจไม่ เขายังเดินทางต่อไป เมื่อเพอร์ซิอุสอยู่ตามลำพัง ซูสได้มาหาเขา และเสนอสถานที่ลี้ภัย ให้เพอร์ซิอุสไปยังโอลิมปัสและใช้ชีวิตเยี่ยงเทพ แต่เพอร์ซิอุสปฏิเสธ เขายืนยันจะอยู่อย่างมนุษย์ ซูสจึงมอบเหรียญทองเหรียญหนึ่งให้กับเขา พวกเขาเดินทางไปยังแม่น้ำยมโลก โดยมีคาลิบอสแอบตามไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อไปถึงไอโอบอกกับพวกเขาว่า พวกเขาต้องรอคารอน เพอร์ซิอุสโยนเหรียญเพื่อเสี่ยงทาย แต่จินคว้าเหรียญนั้นไว้ และโยนลงไปในแม่น้ำ เรือของคารอนจึงโผล่ขึ้นมา เพื่อรับพวกเขาให้ข้ามแม่น้ำไป ระหว่างทางไอโอได้บอกกับพวกเขาว่า เมดูซ่านั้นเคยเป็นหญิงเลอโฉม นางงดงาม จนโพไซดอนมิอาจห้ามใจ เมื่อเขาใช้กำลังกับนาง นางหนีไปหาอาเทนาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เทพีอาเทนาไม่ช่วย พระองค์สาปมิให้มีชายใดปรารถนาเมดูซ่าอีก เพียงแค่มองหน้านาง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะกลายเป็นหิน และมีเพียงบุรุษเท่านั้นที่เข้าสู่วิหารได้ แต่ไม่เคยมีบุรุษผู้ใดกลับออกมาได้เลย ไอโอบอกถึงวิธีโจมตีของเมดูซ่า และสอนวิธีต่อสู้กับเมดูซ่าให้กับเพอร์ซิอุส ทั้งสองทำการฝึกด้วยกันที่ใต้ท้องเรือ ดูเหมือนทั้งคู่จะมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กัน เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงถ้ำของเมดูซ่า พวกเขาเจอผู้คนที่ถูกสาปกลายเป็นหิน อยู่ทั่วบริเวณ เมดูซ่าเริ่มโจมตีพวกเขาทีละคนทีละคน บางคนถูกสาปเป็นหิน บางคนถูกยิงด้วยธนู จนเหลือแค่เพอร์ซิอุสเป็นคนสุดท้าย เขามองเห็นเงาของเมดูซ่าที่สะท้อนบนโล่ เขาจึงใช้ดาบสะบั้นคอเมดูซ่าขาดออกจากร่าง เพอร์ซิอุสนำหัวของเมดูซ่าห่อด้วยผ้าและกลับออกมาจากถ้ำ เพื่อมาพบกับไอโอที่รออยู่ด้านนอก แต่คาลิบอสก็โผล่มา และใช้ดาบแทงไอโอจากด้านหลัง และโยนร่างของไอโอทิ้งไป เพอร์ซิอุสกระโจนเข้าใส่คาลิบอส แต่ดาบของเขาโดนทำลายอย่างง่ายดาย เขาเหลือบไปเห็นดาบที่ซูสประทานให้ เขาจึงคว้ามันเข้าต่อสู้ และจัดการกับคาลิบอสไปได้ เพราะดาบเล่มนี้เป็นอาวุธเทพ มันจึงสามารถกำจัดความชั่วร้ายในตัวคาลิบอสไปได้ด้วย ตอนนั้นสุริยะคราสกำลังจะเกิดขึ้น ไอโอบอกลาเพอร์ซิอุสและบอกให้เขารีบเดินทาง นางสิ้นลมและสลายไป ม้าเพกาซัสได้บินลงมาเพื่อรับเพอร์ซิอุสกลับไปยังอากอส ที่อากอสเหล่านักบวชและประชาชนที่หวาดกลัวเดอะคราเคนได้จับตัวเจ้าหญิงแอนโดรเมดาแขวนไว้ที่หน้าผาเพื่อสังเวยให้แก่เดอะคราเคน ที่โอลิมปัส ซูสอ่อนกำลังลง แต่เฮดิสได้รับพลังจากความกลัวของพวกมนุษย์ เฮดิสมาเพื่อล้างแค้น ซูสฝากความหวังไว้กับเพอร์ซิอุส มนุษย์ครึ่งเทพ เฮดิสจึงมายังอากอสเพื่อจัดการกับเพอร์ซิอุสด้วยตัวเอง เมื่อเพอร์ซิอุสมาถึงอากอส เฮดิสจึงแยกร่างเป็นปีศาจเพื่อเข้าโจมตีเขา แต่ไม่สามารถขัดขวางเพอร์ซิอุสไว้ได้ เมื่อเดอะคราเคนกำลังจะกลืนกินเจ้าหญิงแอนโดรเมดา เพอร์ซิอุสได้ใช้พลังของเมดูซ่าทำให้เดอะคราเคนกลายเป็นหินและแตกสลายไป แต่พระราชาได้โดนชิ้นส่วนของเดอะคราเคนที่กลายเป็นหินหล่นทับ จนสิ้นพระชนม์ลง เพอร์ซิอุสใช้ดาบของเขาชูขึ้นเพื่อเรียกสายฟ้าซึ่งเป็นพลังของซูสและขว้างมันไปยังร่างของเฮดิส ส่งเฮดิสกลับไปยังยมโลกที่ที่เขาควรอยู่ เพอร์ซิอุสกระโดดลงไปช่วยเจ้าหญิงแอนโดรเมดาที่กำลังจมน้ำ เจ้าหญิงแอนโดรเมดาได้ขอให้เพอร์ซิอุสปกครองอากอส แต่เพอร์ซิอุสปฏิเสธ เขาขี่ม้าเพกาซัสกลับไปยังสถานที่ที่ครอบครัวของเขาเสียชีวิตลง ซูสมาพบกับเขาและชื่นชมในสิ่งที่เพอร์ซิอุสทำ พร้อมทั้งชุบชีวิตไอโอให้ครองคู่กับเพอร์ซิอุสนับจากนั้นเป็นต้นมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดแปด คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ